Good
အမတ်တက်တယ်7-5လက်အောင်ဆောင်ပေးပါနော်ပရိသတ်ကြီး ခြင်းလုံးတစ်လုံး တစ်လုံး ကတန်ဖိုးရှိတယ်နေရာယူပါ
สวัสดีครับขอโทษได้โทษได้ มาดูครับ FC ครับ
play
ฝั่งนี้มหาชัยป่ะนะ พม่านะครับนี่ละ โอ้นี่เป็นโจโก้ครับโจโก้ครับฝั่งนี้ครับ
ချန်ပီယံ 8 8 5
โก้ครับเสื้อขาวครับ นี่ครับมินทยีครับคู่กับ เตอองนะครับนี่ครับ
အေးဆေးဆော့ပါ
สกอร์ตอนนี้ครับ5-8 นะครับ
8 5နေရာယူပါ play လောင်း
ออกครับ
5 8အေးဆေးဆော့ပါညီလေး တို့
5-8 ครับ
နေရာယူပါ play
มินทยีครับเสิร์ฟครับ โคยกมาโอ้โห
အို းတစ်ချိန်5 8
ฝั่งนี้2คนนะฝั่งโน้น3คนนะเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีครับในคู่นี้ครับ
နေရာ ယူပ ါ play
ฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยนะครับ FC ครับ สกอร์ก็เพิ่งเริ่มเตะกันโอ้หยอดได้ดีมากแล้วครับโอ้โหโดนขอบครับ
တကလားထက်တီတယ်မှန်တယ်အမတ်တက်တယ် 9
โดนขอบไม้พอดีครับ ลูกหยอดดีมากครับลูกนี้ครับ
ခြေထောက် တွေလက်တွေ ကျေးဇူးပြုပြီးနောက်ဆုတ်ပေးပါ
9แล้วครับ
နေရာယူပါ play
โอ้เสิร์ฟครับโอ้ยเสิร์ฟด้วยหลังเท้าครับ ตองเลยยกไว้ครับ เตะอองครับโทษทีครับโอ้โหมินตะเยียบเตะดีครับ
အိ ုး ဆပ်ချေ
เตะอองนะครับสำหรับเสื้อขาวครับตัวคุมครับ
5 9နေရာ ယူပါ
ดูลูกเสิร์ฟมินตะเยียบจะลง3คนฝั่งโน้นไหมครับดูครับ5-9ครับ เน็ตนะครับไม่ข้ามครับ
ဆပ် ချေ9 5
9 5
နေရာယူ ပါ
9-5ครับ
play
โกครับโกมหาชัยครับเสิร์ฟมา พอดีไหมโอ้โหลูกนี้ครับมินทยีครับ
အိုး ဆပ် ချေ5 9
ลูกต่ำนะครับเตะเร็วนะครับเตะช็อตนะครับลูกนี้
နေရာယူပါ play
อันนี้ภาพสดๆเลยนะครับที่สนามกิโล9นะครับผมอุ้ยเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับ โกยกมาห่างนิดนึงห่างนิดนึงโอ้โหเหยียบแรงมากครับ
ဆပ်ချေ9 5
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
နေရာယူ ပါ
ขอทักทาย FC ครับที่เข้ามารับชมทางเพจป๋าเตี้ยนกคุ้มนะครับตะกร้อเหลี่ยมใสครับวันนี้เรา มาชมที่สนาม Myanmar โอ้โหลูกเสิร์ฟครับลูกเสิร์ฟครับโอ้โหเจ้าโก้ครับเสิร์ฟดีมากครับ
10
โอ้โหเสิร์ฟหลังเท้าเหมือนกับคนไทยเลยนะครับผม โอ้10เลยนะครับ 10 5 10-5 ดูครับเปิดด้วยหัว เตะออง เตะลงไปครับมินทยีครับ เสิร์ฟเองทำเองครับนี่ครับวันนี้ครับ FC ครับ FC ครับดู FC ครับ นั่งเป็นระเบียบมากครับ
နေရာယူပါ Play
ครับ5-10ครับ เกม15แต้มนะครับ FC ครับ
အိုးအဘချေ
โอ้โห อยู่ที่ลูกเสิร์ฟกันจริงๆครับ อยู่ที่ใครจะเสิร์ฟดีกว่ากันครับ
နေရာ ယူပါ
ทำนี่ไม่ต้องเกี่ยวกันแล้วครับ
ကြိုက်သွားပြီကြိုက်သွားပြီအဲ့တလုံးတော့
10ครับ10-5หยอดอีกครั้งหนึ่งเปิดด้วยหลังเท้าครับ เตะอองปอนยกก็ครับ
ဆဘချေ
สำหรับเตะอองนี้ตลอดซ้ายครับ เปิดมาก็เข้าซ้ายพอดีครับ
နေရာယူပါ
ที่ยกนิ้วให้ยาวพม่า ที่อยู่ปากคลองตลาดนะครับ ห่างนะครับได้ไหมได้ไหมโอ้ยเหยียบเข้าใกล้ๆตัว โอ้เปลี่ยนเสิร์ฟครับ พักกินน้ำสักครู่ครับเบสครับ เล่นแบบไม่หายใจเลยนะครับสำหรับ กีฬา Myanmar เวลานี้ก็น่าจะใกล้ๆบ่าย 3 โมงครับวันนี้อากาศเย็นดีครับ เนี่ยหลังคาโดนลมไปแล้วทำใหม่ครับ แข็งแรงมากครับ FC ครับ ขานสกอร์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ครับเอาครับ10ครับ10-5ครับ ไม่ข้ามครับ
ချုပ်လေးချ
နေရာယူပါ
မပြောမဆိုပဲထူอ่ะ
Play
เน็ตนี่เน็ตมาตรฐานเหมือนคนไทยเตะเลยครับโอ้ยเจ้าโกครับ โอ้ ขอโทษขอโทษครับ กรรมการบอกว่าขอโทษขอโทษ
Play
10ครับ ได้ไหมโอ้เตะอองครับ รับลูกเสิร์ฟปั่นถึงกันเสียเลย11เลยครับฝั่งโน้นครับ
အမနာတော့ညီလေးတို့11 5
ฝั่งนี้เป็นบินตะเยียครับคู่กับเตะอองนะครับผม ลองนะฝั่งนี้ครับว่า เสิร์ฟ ไม่ลงฝั่ง3คนนะ
နေရာယူပါ Play
มาแล้วครับ เอาแล้วครับเตะอองเตะมั่งครับ
ဆဘချေ 5-1
มินทยียกมั่งครับ ห่างเหลือเกินครับคะแนนนะครับตอนนี้ครับไม่ได้ไหมอุ้ยยังมาครับยังมาครับดูดิครับมาครับเฉยครับดูดิครับ โอ้โหต้องยอมครับ สำหรับลูกตามยกของโจโกะ พม่าครับ11ครับ11
ဘေးဖယ်ပေးပါလက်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 ဘေးဖယ်ပေးပါ12-5
สนามไหนเลยครับเป็น สนาม กระทุ่มแบนครับผมโอ้โหเอาแล้วครับ13แล้วครับ เกม15แล้วครับ
နေရာယူပါ Play
โอ้ยกงามเลยครับ เอา โอ้โหยืนอยู่เฉยครับเจ้าโก้ครับติดเฉยครับ มันเสิร์ฟไม่มีที่ลงครับฝั่งนี้น่าจะยอมครับแต่ถ้า3-3น่าจะสูสีครับ FC ครับ หยอดครับหยอดไม่ข้ามอีกครับนี่ครับ
Play
ได้ไหมไม่ได้ครับเอาแล้วครับลูกเดียวเกมครับ14แล้วครับ
နေရာယူပါ Play
ครับลูกเดียวเกมครับลูกเดียวเกมครับโอ้ยโยนเสิร์ฟมาออกครับลูกนี้ครับ <laughs> ออกขานออกเลยครับก็การเมียนมาครับ5-14ครับ FC ครับเสิร์ฟไม่มีที่ลงครับ นี่ครับมันไม่มีที่รับแล้วครับ
5-5နေရာယူပါ
อยู่ที่อำเภอทุ่มแบนนะครับ สนามตรงนี้ครับ ได้ไหม ได้ครับโอ้โหครับ รับลูกเสิร์ฟได้ก็เอาอยู่ครับ
နေရာယူပါ
5-14ครับแต้มครับ ไม่ขึ้นเลยครับ โอ้ครับโดนหัวเปิดงามด้วยครับดูครับ
No 17.5နေရာယူပါ Play
หยอดงามเลยครับงามเลยครับเกมครับโอเวอร์ สู้ไม่ได้ครับมินตายีบอกสายหัวเลยครับมันไม่มีที่ลง3คนครับผม โอเคครับ FC ครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ทางเพจกีฬาของเรานะครับผม สรุปก็เป็นฝั่ง3คนพม่าโจโกะ นำทีมนะครับชนะนะครับผม มีนทายีครับ แพ้ไปครับ เกมกีฬาครับ ธรรมดาครับ เอาเหลี่ยมกันใหม่นะครับ FC ครับ ขออนุญาตตัดคลิปสักครู่ครับ FC ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ ดูคู่ต่อไปเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้ FC ได้รับชมนะครับผม FC Myanmar แน่นมากครับ
W နှစ်တစ်ပွဲလား။ ကောင်းခွင့် ကောင်းခွင့် ဝင်းကောင်း။